สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปวิดีโอนี้ยังอยู่ในช่วงของคนทำเกษตรครับ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการทำสาวมะละกอ ทำไมเราต้องทำสาวมะละกอด้วย ก็เพราะว่ามะละกอเนี่ยถ้าอายุ ประมาณ 1 ปีขึ้นไปเนี่ย ลำต้นจะสูง แล้วก็การเก็บผลผลิตมันจะยุ่งยาก หรือบางต้นอาจจะมีผลไม่สมบูรณ์ ซึ่งในสวนของผมเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างนะครับ ก็เลยจะมาทำสาวมะละกอให้แตกยอดใหม่แล้วก็มีผลดกสมบูรณ์เหมือนเดิม ก่อนอื่นเนี่ยให้เรามาเลือกต้นมะละกอที่เราจะทำสาวนะครับ ผมจะเอาต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะสูงแล้วก็ ติดผลช่วงคอ2ไม่เยอะนะครับ เราจะมา ทำให้มันแตกยอดใหม่ แล้วก็ให้เป็นต้นเตี้ย ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราแบ่งมะละกอต้นนั้นออกเป็น3ส่วนครับ เพราะว่าเราจะตัดออก2ส่วนให้เหลือส่วนเดียว ทีนี้ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยให้เราสังเกตดูตายอดของมันก่อน ตายอดอยู่ไหนก็คือ ตายอดก็คือจุดที่จะแตกเป็นยอดอ่อนขึ้นมา เพื่อจะเป็นกิ่งใหม่และให้ผลชุดใหม่ต่อไป สังเกตดูข้างต้นนี้ครับ ตายอดจะอยู่ข้างๆนะที่ผมวงกลมไว้นะครับ เมื่อเราเลือกได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ย เราก็ทำการตัด โดยใช้ เลื่อยหรือมีดก็ได้นะครับ วิธีการตัดให้เราตัดเฉียง ในลักษณะนี้ตามคลิปวิดีโอนี้เลย การตัดเนี่ยต้องตัดเหนือตายอดที่มันจะแตกยอดอ่อนขึ้นมาเนี่ย ประมาณ 1-2 ฝ่ามือนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ ใช้ถุงพลาสติกครอบเอาไว้ตัดเฉียง 15 องศาเพื่อ ป้องกันไม่ให้ มีความชื้น เพราะว่าที่ผมทำเนี่ย ผมทำช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรบำรุงใบบำรุงยอดเพิ่มให้มันสักหน่อยก็คือสูตรไนโตรเจน 4600 หรือ หว่านบางๆโรยบางๆนะครับ อันที่จริงมันไม่ต้องใช้ก็ได้แต่พอดีปุ๋ยผมเหลือพอดีนะครับ จากนั้นเราก็กลบทับด้วยมูลสัตว์เก่าผสมกับ แกลบ บางๆเพื่อกลบเม็ดปุ๋ยไว้ อันนี้เป็นมูลสัตว์เก่าค้างปีนะครับ ผสมกับแกลบ ก็เป็นการช่วยเพิ่มไนโตรเจนนะครับ เร่งการแตกยอดถอดใบให้กับพืชนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็คลุมด้วยเศษ ใบไม้แห้ง เพื่อเก็บรักษาความชื้นเอาไว้ เป็นการป้องกันวัชพืช เป็นการบำรุง ต้นให้พร้อมที่จะแตกยอดใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะ ติดดอกออกผลต่อไปนะครับ นี่เป็นต้นที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ติดผลเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าจะติดผลดกซะด้วย ก็ลองไปทำดูสำหรับคนที่ปลูกมะละกอไว้ต้นมันสูงเกินไปหรือว่า ผลคอ2คอ3เนี่ย มันไม่สมบูรณ์เราต้องการบำรุงต้นใหม่ ก็แบ่งมะละกอเป็น3ส่วนแล้วก็ หาดูตายอด ผัวยายจันไม่ใช่ พูดเรื่อยเปื่อยไปแล้ว ก็หาดูตายอด คือจุดที่มันพร้อมจะ แตกยอดอ่อน เป็นลำต้นต่อไป ก็ตัด15องศาแล้วก็ คลุมด้วยถุงพลาสติกหรือจะใช้ปูนแดงทากันเชื้อราก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ จากนั้นก็บำรุงต้น ด้วย ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงหรือไม่ใช้ก็ได้อาจจะใช้มูลสัตว์เก่า โรยรอบโคนต้นแล้วก็คลุมด้วยเศษฟางเศษใบไม้แห้งนิดนึง ก็จะเป็นการ บำรุงต้น ให้พร้อมที่จะแตกยอดแล้วก็สร้างผลผลิตชุดใหม่ต่อไปโอเค ลองทำดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกับสิ่งดีๆในคลิปวิดีโอหน้าที่ผมจะนำมาเสนออย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ